สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ท่านศิษยาภิบาลผู้นำคริสตจักรและ สมาชิกในพระคริสต์ทุกท่านนะครับในนามของคณะกรรมการประสานงานคริสตจักรโปรเตสแตนต์ในประเทศไทยหรือกปท.ซึ่งประกอบด้วยสภาคริสตจักรในประเทศไทยสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทยและสหกิจจักรแบ๊บติสต์วันนี้นะครับเราขอส่งความรักความห่วงใยมายังพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ในวันนี้เองนะครับคณะกรรมการกปท.ของเราก็ได้มีการประชุมกันเพื่อที่จะหาทาง ช่วยเหลือให้กำลังใจเยียวยานะครับแก่คริสตจักรของพระเจ้าและผู้รับใช้ของพระเจ้า ซึ่งรายละเอียดนั้นศาสนาจารย์ธงชัยก็จะบอกแก่เราว่าวันนี้เราได้ คุยอะไรกันไปบ้างเพื่อที่จะนำพระพรอันนี้นะครับไปสู่พี่น้องและท่านศาสนาจารย์ดอกเตอร์ทวีศักดิ์นะครับซึ่งเป็นผู้อาวุโสเนี่ยก็จะให้คำหนุนใจแก่พวกท่าน
อย่างที่ท่านประธานมาโนได้แจ้งให้ทราบว่ากปทเราห่วงใยสมาชิกเราได้ดำเนินการสามขั้นตอนดังต่อไปนี้หนึ่งเราจะทำจดหมายหรือเข้าพบกับรัฐมนตรีหรืออธิบดีของภาครัฐเพื่อจะขอให้ระลึกถึงคริสตจักรและผู้รับใช้พระเจ้าในประเทศไทยที่จะหาทุนสนับสนุน เพื่อเยียวยาพี่น้องของเราในสภาวะที่ยากลำบากช่วงวิกฤตของโควิด สิบเก้า นี้ ประการที่สองนะครับเราก็จะดำเนินการในขอความร่วมมือจากสภาคริสตจักรในประเทศไทยสหกิจในประเทศไทยและสหกิจแบปติสต์ในประเทศไทยในการดำเนินการหาทางช่วยเหลือเยียวยาของคริสตจักรภายใต้สังกัดแต่ละแห่ง โดยกปทนั้นได้อนุมัติเงินก้อนมาขึ้นมาก้อนหนึ่งเป็นเงินที่จะสามารถเอาไว้เพื่อช่วยเหลือต้นสังกัดทั้งหลายในการช่วยเหลือคริสตจักรของเราโดยเป็นการ matching fund ถ้าหากคริสตจักรของท่านหรือว่าท่านผู้รับใช้พระเจ้าใดมีความยากลำบากใดๆติดต่อสังกัดของท่านและ เจรจากันถึงความเดือดร้อนจากนั้นคริสตจักรของท่านเมื่อรับการชี้แจงแล้วก็สามารถนำข้อมูลมาถึงกปทเราจะดำเนินการในการพิจารณาเพื่อจะ matching ในการช่วยเหลือพี่น้องที่ยากลำบาก การที่สามกปทดำเนินการจะติดต่อกับบรรดาองค์กรหน่วยงานทั้งหลายที่มีทรัพยากรที่ช่วยเหลือคริสตจักรเช่นข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าหน้ากากอนามัยหรือสิ่งต่างๆที่คริสตจักรจำเป็นต้องใช้ในการฟื้นฟูคริสตจักรในการเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่ง ท่านจะสามารถได้พบรายชื่อขององค์กรต่างๆที่คริสตจักรสามารถติดต่อไปขอความช่วยเหลือหรือขออนุเคราะห์ได้ทันทีนี่เป็นสิ่งที่ทางทั้งสามสังกัดภายใต้หลังคาใหญ่คือกปทนี้ห่วงใยคริสตจักรไทยและหวังว่าจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือพี่น้องในช่วงเวลาวิกฤตนี้ให้เริ่มต้นฟื้นฟูตัวเองใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพรครับ
สวัสดีครับท่านพี่น้องที่รัก วันนี้ก็เป็นวันพิเศษที่ เราสามสังกัดผู้นำสามสังกัดได้มาร่วมกันประชุมกปทที่นี่แล้วก็ได้พูดคุยต่างๆสิ่งต่างๆ ก็มีความรู้สึกว่า ในระยะเวลา สองสาม เดือนที่ผ่านไปนั้น เรื่องไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วง แล้วก็รู้สึกว่าก็เป็นภาระหนัก ไม่ใช่เพียงประเทศไทยเท่านั้นเอง มันไปทั่วโลก สองร้อย กว่าประเทศ มีผู้ติดโรคนี้ สี่ ล้านกว่าคน นับเป็นสิ่งที่ยิ่งกว่าสงครามเสียอีก ซึ่งเป็นสงครามที่เรามองไม่เห็นข้าศึก แต่อย่างไรก็ตามเราก็หวังอยู่อย่างเดียวว่าพระเจ้าจะเมตตาเรา จะช่วยให้เรื่องนี้ได้คลี่คลายไปในทางที่ดี แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขอพระองค์ได้ เมตตาให้ สิ่งนี้ทำให้ ทุกคนได้คิด คิดถึงว่าวันเวลาของพระเจ้าได้ใกล้เข้ามาแล้ว ให้เราทุกคนมุ่งมั่น แล้วก็มีความยำเกรงพระเจ้า รักพระเจ้า แล้วก็กระทำสิ่งต่างๆ เป็นที่ชอบพอพระทัยพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคน ทุกๆครอบครัว ให้ได้รับสันติสุขจากพระองค์ ครับ